หวัดดีครับหวัดดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง baanfai channel นะครับ ครับวันนี้ก็วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคมครับ ก็วันนี้ก็ยังเป็นอยู่ช่วงวันหยุดยาวนะครับที่ ทาง รัฐบาลนะครับได้เพิ่มวันหยุดนะครับให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเพื่อมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยววันนี้ถือโอกาสนะครับพาท่านมาชมเกี่ยวกับความคืบหน้าโครงการก่อสร้างทางรถไฟทางคู่นะครับสาย เด่นชัยเชียงของนะครับซึ่ง ที่พามาชมขณะนี้นะครับก็เป็นงานก่อสร้างนะครับไซต์งานก่อสร้างที่อยู่บริเวณบ้านใหม่ทุ่งหมดนะครับอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับซึ่ง เป็นโครงการก่อสร้างนะครับ สะพานนะครับข้าม ทางรถไฟนะครับซึ่งโครงการแห่งนี้นะครับก็เป็นโครงการที่สำคัญนะครับที่คนเชียงของหรือคนเชียงรายรอคอยกันมานานแสนนานครับ เดี๋ยวก็ตามกันไปครับ ครับผมยูเทิร์นกลับมาอีกด้านหนึ่งนะครับเพื่อพาท่านชมไซต์งานการก่อสร้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็ยังเห็นอาอาคารของโชว์รูมอีซูซุนะครับก็ยังไม่มีการรื้อถอนนะครับก็อยู่ในเขตงานก่อสร้างครับ เราก็จะเห็นตอหม้อนะครับขึ้นมา มาก หลายนะครับ พอสมควรแล้วนะครับซึ่ง บริเวณดังกล่าวก็จะเป็นบริเวณที่ก่อสร้างนะเพื่อ จัดทำสะพานนะครับข้าม ทางรถไฟนะครับซึ่งอยู่ บริเวณ ที่บ้านใหม่ทุ่งหมดนะครับตำบลสถานอำเภอเชียงของครับเดี๋ยวขออนุญาต จอดรถแล้วก็พาท่านชมบรรยากาศไซต์งานก่อสร้างครับ ครับวันนี้ก็ขอนำท่านนะครับมาชมสถานที่ก่อสร้างนะครับก็วันนี้ ถึงแม้จะเป็นวันหยุดนะครับแต่ก็มีการดำเนินการก่อสร้างอยู่นะครับ เราก็จะเห็นว่าขณะนี้ก็มีรถเครนนะครับ ก็กำลังทำงานก่อสร้างกันอย่างขมักเขม้นนะครับ ซึ่ง ทาง ด้านซ้ายนะครับที่ท่านเห็นขณะนี้นั้นก็เป็นเส้นทางรถไฟนะครับที่มาจาก จังหวัดเชียงรายนะครับซึ่ง โครงการดังกล่าวที่อยู่ในพื้นที่ของอำเภอเชียงของนั้นนะครับก็อย่าเป็นสัญญาที่ สามนะครับซึ่งก็เป็นระยะทางจาก เชียงรายมาถึงเชียงของ นะครับก็ระยะทางแปดสิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับ มูลค่าการก่อสร้างประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าล้านบาทนะครับซึ่งมูลค่าทั้งโครงการนั้นนะครับก็ มีมูลค่าอยู่ แปดหมื่น กว่าล้านบาทนะครับ สำหรับเส้นทางที่จะไปยังสถานีรถไฟ เชียงของนั้นนะครับก็คือเส้นทางไปด้านนี้ นะครับเป็นเส้นทางที่มุ่งหน้าไปยัง เขตก่อสร้างสถานีสุดท้ายหรือเป็นสถานีปลายทาง ของโครงการรถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงของนะครับซึ่งจากจุดนี้ไปก็อีกประมาณสามกิโลเมตรนะครับ วันนี้เราก็เห็นบรรยากาศการก่อสร้างนะครับ สำหรับโครงการดังกล่าวนะครับหลังจากการแล้วเสร็จก็คาดว่าจะอำนวยความสะดวกนะครับให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่อำเภอเชียงของแล้วก็พื้นที่ที่อยู่ชายแดนนะครับก็ท่านก็สามารถที่จะนั่งรถไฟจาก จังหวัดเชียงรายมาถึงเชียงของก็ง่ายได้หรือจะนั่งรถไฟจากเชียงของนะครับที่จะเข้าไปพื้นที่ของกรุงเทพมหานครต่อไปก็สะดวกสบายนะครับ และที่สำคัญในอนาคตนะครับโดยเฉพาะ งานด้าน ขนส่งนะครับ ซึ่งที่จะเชื่อมต่อในประเทศอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงนะครับโดยเฉพาะการขนส่งตู้คอนเทนเนอร์นะครับซึ่งปัจจุบันนั้นนะครับเราต้องอาศัย การขนส่งด้วยรถคอนเทนเนอร์นะครับซึ่งก็ทำให้การขนส่งได้ปริมาณน้อยนะครับหากว่าการก่อสร้างทางรถไฟดังกล่าวเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็จะอำนวยความสะดวกในการขนส่งนะครับสินค้าไปยังประเทศจีนตอนใต้นะในเขตมณฑลยูนาน เมืองสิบสองปันนาคุนหมิงนะครับแล้วก็เชื่อมโยงไปถึงในเขตตอนในของประเทศจีนนะครับ ซึ่งขณะนี้งานก่อสร้างของในส่วน พื้นที่ของ สัญญาที่สามนี่ก็มีความคืบหน้าไปเกินร้อยละ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับที่เราก็เห็นบรรยากาศนะครับ ถึงแม้ก็จะเป็นวันหยุดก็ตามนะครับแต่ก็ มี การก่อสร้าง ยังไม่ หยุดกันเลยนะครับซึ่งตามสัญญานั้นนะครับก็เริ่มตั้งแต่วันที่สิบห้า กุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะซึ่งเราคาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะในช่วงเดือนมกราคมนะครับ ก็คิดว่าถ้าเสร็จตามสัญญาแล้วนะครับก็จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเราก็ยังเห็นอาอาคารที่ยังไม่ได้รื้อถอนที่อยู่ด้าน ซ้ายมือด้านนี้นะครับ ก็ จะเป็นอาคารของ บริษัทบขสนะครับแล้วก็ อาคารของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเชียงของนะครับแต่ว่าโครงข่ายสาสาธารณูปโภคนะครับเช่นระบบ สายไฟนะครับ
ราคาถูกกว่าที่เคยมีมา
ก็มีการย้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ
ลดสูง
ครับ ก็ยังมีอาคารอยู่ประมาณอีกไม่กี่หลังนะครับที่อยู่ในเขตไซต์งานก่อสร้างที่ผมกล่าวมาแล้วนะครับก็จะเหลือของ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับเหลือของบขสแล้วก็เหลือโชว์รูมของอีซูซุนะครับ เส้นที่ตรงไปข้างหน้านี้ก็จะมุ่งหน้าไปทาง สถานีรถไฟอำเภอเชียงของนะครับซึ่ง สถานีรถไฟที่อยู่ในเขตอำเภอเชียงของนั้นนะครับก็จะมีด้วยกันอยู่สามสถานีนะครับก็คือที่สถานีบ้านเกียงนะครับ แล้วก็ที่สถานีศรีนนชัยนะครับอยู่ในเขตตำบลศรีนนชัยนะครับแล้วก็สถานีปลายทางสถานีสุดท้าย นะครับที่อยู่ใกล้กับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่นะครับซึ่งบริเวณนั้นก็จะมีส่วนราชการใหญ่ๆอยู่ประมาณ สามส่วนนะครับก็คือ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่นะครับแล้วก็มีศูนย์ขนถ่ายสินค้าของ กรมการขนส่งทางบกแล้วก็ของสถานีรถไฟเชียงของนะครับซึ่งจะทำให้ พื้นที่แห่งนี้ก็จะเป็นพื้นที่ เศรษฐกิจใหม่นะครับของจังหวัดเชียงรายนะครับหากว่าการก่อสร้างทางรถไฟแล้วเสร็จแล้วนะครับก็จะเอื้ออำนวยความสะดวกในการขนส่งการเดินทางนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ที่ผมพาท่านมาชมวันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่อยู่ในบ้านใหม่ทุ่งหมดนะครับ ตำบลสถานอำเภอเชียงของนะครับซึ่งก็พาท่านมาชมนะไซต์งานการก่อสร้างนะครับทางข้ามทางรถไฟ นะครับซึ่งต่อไปอนาคตข้างหน้านี้นะครับบริเวณนี้ก็จะเป็น ถนนหรือว่าเป็นสะพาน ที่จะข้ามทางรถไฟนะครับ ก็ ค่อนข้างยาวพอสมควรนะครับ ซึ่งมูลค่าการก่อสร้างนั้นนะครับก็ มากถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันกว่าล้านนะครับ ซึ่งไซต์งานก่อสร้างแห่งนี้นะครับ ก็ดำเนินการก่อสร้างด้วยกลุ่มกิจการร่วมค้านะครับ ซี เค เอส ที นะครับซึ่งก็มีทั้งของกลุ่มชอการช่างนะครับชิโนไทยแล้วก็เชียงใหม่คอนสตรักชั่นนะครับ ก็วันนี้วันหยุดนะครับก็ถือโอกาสพาท่านมาชมบรรยากาศแล้วก็ ไซต์งานการก่อสร้างนะครับทางรถไฟนะครับ ทางคู่เด่นชัยเชียงของ ซึ่งเป็นโครงการที่ทุกคนรอคอยมานานครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณ ทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มาชมแล้วก็ติดตามที่ช่องbaanfai channel นะครับก็ฝากทุกทุกท่านนะครับให้กำลังใจครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ